สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินครับ ก็ค่อนข้างดีเลยครับ ก็ตั้งแต่ไฟท์ที่แล้วผมก็ยังไม่ได้หยุดซ้อมสักวันเลยครับ ก็เราก็ซ้อมมาเรื่อยเลยครับผม
การเตรียมตัวไฟต์นี้ประมาณกี่สัปดาห์กี่เดือนได้น้อง
ก็ในการฟิตซ้อมไฟท์นี้ กี่เดือนแล้วผมจำไม่ได้ตั้งแต่ตั้งแต่ไฟท์ที่แล้วผมก็พักไปประมาณสองสัปดาห์ แล้วก็ผมก็กลับมาซ้อมเลยครับ ตั้งแต่นั้นมาครับผม
การมาต่อยในรายการ ONE นี่เรียกว่าเป็นการต่อยคิกบ็อกซิ่งครั้งที่สองของชีวิตเลย
ใช่ครับผม
ทันทีที่ทางฝ่ายจัดครับประกบมาเจอกับรุ่นพี่อย่างเสือแบล็คความรู้สึก feel ของแสงอาทิตย์เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่จะได้ชกกับพี่เสือแบล็คครับผมก็เป็น นักมวยอีกคนหนึ่งที่ผมเคารพและ respect มากๆเพราะว่าพี่เขาเนี่ย มีทั้งความแข็งแกร่งความดุดันแล้วก็ครบเครื่องเลยเรื่องอาวุธมวยครับผมอาวุธหนักแรงครับผมก็พี่เขาเก่งมากๆเลยก็เรารู้สึกว่านี่ก็คืออีกหนึ่งด่านที่ ทดสอบเราเลยว่าในการฟิตซ้อมของเราเราจะพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหนครับผมก็แพ้ชนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยครับ
ขอยัดย้อนกลับไปไฟต์แรกที่เราต่อยคิกบ็อกซิ่ง
ครับผม
ไฟต์นั้นเป็นไงบ้างครับ
ไฟต์นั้นที่ย้อนกลับย้อนกลับไปไฟต์แรกคิกบ็อกซิ่งผมก็ ทำออกมาได้ค่อนข้างเกินเป้าหมายของผมเลยเพราะว่าเป้าหมายของผมก็คือเราเราขึ้นไปชกให้มันให้มันครบทั้งสามยกเพราะว่าเราไม่ได้ชกนานมาสองปีสองปีกว่าๆแล้วก็ พอเราไม่ได้ชกนานเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยขอแค่ขึ้นไปทำให้มันเต็มที่แต่ว่าเป้าหมายของเราก็คือทำให้มันเต็มที่เราดันทำเกินเป้าหมายตรงที่ว่าเราชนะคะแนนมาได้แล้วก็ได้นับมาด้วยครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยครับในการชกวันนั้นครับผม
ถ้าให้เขาเรียกว่าคะแนนไฟต์ที่แล้วครับจากการต่อยครั้งแรกคิดว่าตัวเองทำได้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
ไฟต์ที่แล้วเนี่ยผมสำหรับผมสำหรับคนอื่นอาจจะมองว่าเรายังทำได้ไม่ดีถูกครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมให้ประมาณเต็มสิบเลยเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมทุ่มเทมากๆแล้วก็เต็มที่มากๆเลย ก็ในการ ฟิตฟิตซ้อมในการชกไฟต์นั้นผมซ้อม ตอนแรกบอสชาตรีบอกให้ชกมวยสากลก่อนแต่เนื่องเนื่องด้วย มันต้องใช้ระยะเวลาอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็เราก็มีหน้าที่ซ้อมผมก็ซ้อมมวยสากลไปก่อนได้ระยะเวลาประมาณ หกเจ็ด เดือนได้ครับผมก็ซ้อมมวยสากล แต่ว่าบอสชาตรีก็มาบอกให้ต่อยคิกบ็อกซิ่งในช่วงประมาณ สี่อาทิตย์สุดท้ายสี่อาทิตย์สุดท้ายก่อนชกซึ่งผมมีเวลาซ้อมแค่สามสัปดาห์เองผมทำผลงานได้ออกมาขนาดนั้นผมคิดว่าผมทำได้ดีมากๆเลยในในเต็มสิบของผมผมให้เต็มสิบเลยเพราะว่าผมทำแล้วก็ทุ่มเทเต็มที่เลยครับผม
ความยากง่ายครับจากการที่เราต่อยสากลแล้วก็มาซ้อมคิกบ็อกซิ่งมันต่างจากกันไหมการการซ้อมต่างกันมาก
ต่างกันมากน้อยแค่ไหนก็ค่อนข้างมากเลยครับเพราะว่าสากลก็ใช้แค่หมัดอย่างเดียวแต่ว่ามวยคิกบ็อกซิ่งก็ทั้งหมัดแล้วก็ออกแข้งด้วยครับผมก็มันต้องค่อนข้างที่จะใช้การฝึกซ้อมระยะเวลาพอสมควรเลยในการซ้อมให้ระบบข้างบนแขนส่วนแขนกับขาเนี่ยมันเชื่อมต่อกันครับผมก็ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรแต่ว่าผมคิดว่า เป็นเรื่องที่ท้าทายแต่ว่าเราจะได้บทเรียนจากเรื่องนี้เยอะมากๆเลย
ก่อนก่อนเกิดไฟต์นี้นี่ทาง ONE ได้ถามเราไหมว่าการสู้กับเสือแบล็คเนี่ยจะเป็นกติกามวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่ง
ก็ไม่ได้เอาจริงๆเขาก็ไม่ได้ถามอะไรเยอะเลยผมก็ ผมได้เอาจริงผมก็ไม่ได้เกี่ยงนะว่าจะได้ชกกติกาไหนสากลผมก็ชกได้นะเอาจริงแต่ว่าก็เอ่อบอสชาตรีเสนอมาเป็นคิกบ็อกซิ่งผมก็ว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยเพราะว่าเราซ้อมคิกบ็อกซิ่งมาอยู่ตลอด ก็ถือว่าเราไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรเยอะในการซ้อมไฟต์นี้ครับผม
ให้จูครับ อะไรในตัวของเสือแบล็คที่เรากังวลมากที่สุดครับ
ถ้าถามว่ากังวลอะไรมากที่สุดผมคิดว่า ผมไม่ได้กังวลอะไรเยอะเลยเพราะว่าเจอพี่เสือแบล็คถือว่าผมได้ขึ้นไปสู้กับเขาแล้วถือว่าผมโอ้โหมัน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 เกินเกินเกินแบบเกินเป้าหมายของผมแล้วตรงที่ว่าเราได้ขึ้นไปสู้กับนักมวยเก่งๆแล้วก็ในการขึ้นไปชกกับพี่เขาผมไม่ได้กดดันอะไรเยอะเพราะว่าพี่เขาเก่งแล้วก็พี่เขามีความสามารถมากกว่าผมมีทุกอย่างมากกว่าผมเลยชกมาก่อนทุกอย่างมาก่อนกับผมผมคิดว่าในการชกกับพี่เขามีแต่ได้กับได้หนึ่งผมได้ประสบการณ์สองผมได้เรียนรู้และนำมาพัฒนาในการฟิตซ้อมในไฟต์ต่อไปเพื่อเป็นนักมวยที่เก่งขึ้นครับ
ถ้างั้นถ้าถามนิดนึงครับ ถ้าจุดเด่นของเขาล่ะครับ จุดเด่นของเสือแบล็คครับในมุมมองของเรา
จุดเด่น ในมุมผมเอาจริงผม หลายๆคนอาจจะบอกเป็นแข้งเป็นขาเป็นร่างกายอะไรผมมองว่าทุกอย่างเลยสำหรับผมจุดเด่นของพี่เสือแบล็คคือทุกอย่างเลยเราประมาทไม่ได้ทุกอย่างเลยครับ
อืม ช่วงนี้เราก็อย่างที่เราเห็นนะ ฟอร์มของเสือแบล็คอาจจะไม่ค่อยดีนะ อันนี้อาจจะเป็นข้อ ข้อ ข้อด้อยหรือว่าเป็นข้อ
ผมคิดว่าในการที่ฟอร์มหลังๆของพี่เสือแบล็คที่ว่าแพ้มาตลอดเนี่ยผมคิดว่า หลายๆคนบอกว่าเอ้ย ทำให้พี่เขาเสียความมั่นใจหรือเปล่าพี่เขาจะต้องเสียเปรียบผมแน่นอนเพราะว่าสภาพร่างกายสภาพจิตใจไม่ดีแพ้มาตลอดแต่ผมไม่ได้คิดแบบนั้นผมคิดว่าพี่เขาไม่มีทางเลือกแล้วตอนนี้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรคนมันมันไม่มีหนทางแล้วหนทางเดียวของพี่เขาคือชัยชนะพี่เขาต้องชนะให้ได้ในไฟล์นี้เพื่อกู้ชื่อพี่ของเขาผมคิดว่าเป็นอะไรที่พี่เขาคิดแบบนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมกล้าฟันธงเลยเพราะว่าพี่เขาต้องมาชนะผมแน่นอนนั่นคือจุดเดียวที่ทำให้ผมคิดต่างจากหลายๆคนว่ามองว่าพี่เขาหมดความมั่นใจหมดสภาพผมไม่ได้คิดแบบนั้นเลยผมคิดว่าพี่เขาต้องเตรียมตัวมาเพื่อชนะแน่นอน
กำลังจะบอกว่ามันเป็นไฟชี้เป็นชี้ตายเขานะ เพราะฉะนั้นเขาต้องมา
ถูกต้องถูกต้องครับแล้ว
ดีที่สุด
ใช่ครับแล้วมันมันไม่ได้อันตรายสำหรับพี่เขาอย่างเดียวสำหรับผมด้วยหมายถึงว่าเป็นไฟท์ที่พี่พี่เขาก็ต้องวัดวัดดูว่าถ้าเราจะจะชนะผมได้ไหมอะไรแบบนี้แล้วก็ผมก็ต้องวัดผมเหมือนกันว่าจะชนะพี่เขาได้ไหมในเมื่อ แบบพี่เขาแบบตอนเนี้ยมีแต่ความกระหายมีแต่ความหิวโหย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมแบบรู้สึกดีมากๆเลยในการขึ้นชกกับพี่เขาณเวลาตอนนี้ณจุดนี้เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดสูงสุดของพี่เขาก็ได้เพราะว่าเป็นจุดต่ำสุดในชีวิตของพี่เขา พี่เขาต้องดีดทำไงก็ได้ดีดตัวเองขึ้นมาเพื่อกู้ชื่อกลับมาอยู่ในจุดมาตรฐานของพี่เขานั่นจะคือจุดที่ปลดล็อกศักยภาพของพี่เขา ในวันนั้นในวันชกเนี่ยผมคิดว่าเข้มข้นแน่นอนมันทำให้การต่อสู้ของเราเนี่ยเดือดแน่ๆผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่ผมจะได้ในวันนั้นครับ
ผมไม่ทราบว่าจูไม่รู้จูรู้ป่ะนะล่าสุดเนี่ยความได้เปรียบเสียเปรียบของมวยคู่นี้คุณได้เปรียบเสือแบล็คประมาณสองช่วงตัว อันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ เอาจริงๆนะผมผมเป็นนักมวยนะแต่ผมก็เล่นมวยไม่เป็นเราก็ไม่รู้นะว่า เอาจริงสองช่วงตัวมันคืออะไรพี่ผมยังไม่รู้เลย
สองเท่าสองเท่า
สองเท่าหมายถึงว่าหมายถึง
สองต่อหนึ่งอะไรประมาณนี้อ่า
อ๋อสองหนึ่งอ๋อถ้าสองหนึ่งก็พอคุ้นคุ้นหูอยู่ก็อาจจะราคาต่อรองก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันมันเป็นยังไงแต่เราเราคิดว่าถ้า ถ้าคนเขาเขาเขาคิดว่าเราได้เปรียบก็อาจจะเป็นมุมมองของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปแต่ในมุมมองของผมผมคิดว่าสิ่งที่ได้เปรียบของพี่ กับผมกับพี่เขาผมคิดว่าแทบไม่มีเลยเพราะว่าพี่เขาแทบพี่เขาเริ่มก่อนผมเขาเดินก่อนผมทุกอย่างเขาเขาเริ่มต้นก่อนผมเขาย่อมได้เปรียบอยู่แล้วทุกเรื่องความอดทนความลำบากก็อย่างที่ผมว่าพี่เขาเจอดราม่าก่อนผมอีกผมยังไม่เคยโดนดราม่าหนักๆเท่าพี่เขาเลย ผมผมยังไม่เคยเจอจุดที่ต้องอดทนแบบพี่เขาเลยจุดที่ต้องเฮ้ยกูต้องชนะเท่านั้นไม่เคยเพราะฉะนั้นพี่เขาได้เปรียบผมทุกอย่างในทุกช่วงตัวพี่เขาได้เปรียบผมแน่นอน แต่ตัวผมเองผมคิดว่าผมผมเสียเปรียบพี่เขาหรอผมก็ไม่ได้คิดแบบนั้นผมคิดว่าสิ่งที่ผมที่ผมได้คืออะไรผมได้ชกกับนักมวยที่แม่งอยู่ในช่วงที่กำลังจะโชว์ของตัวเองให้มันสูงสุดนั่นคืออะไรที่ดีมากๆสำหรับผมที่เป็นนักมวยคนหนึ่งที่ขึ้นไปชกกับพี่เขาในตอนที่พี่เขาจะทำผลงานตัวเองให้ดีที่สุดนั่นคือตอนที่เราวัดกันเลยว่าผลงานที่ดีที่สุดของเขาจุดพีคของเขา ว่าใครจะชนะ ถ้าผมชนะถือว่าผมเตรียมตัวดีถ้าผมแพ้ถือว่าผมยังมีจุดไหนที่ต้องแก้ต้องปรับนั่นคือผมจะต้องได้มีแต่ได้กับได้ในไฟนี้เพราะว่าผมได้ชกกับนักมวยเก่งๆซึ่งเคยเป็นไอดอลของผมก็คือทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่เลยเพราะหนึ่งเลยสภาพร่างกายของของพี่เขาเป็นตัวอย่างของให้นักมวยหลายๆคนเนี่ยได้เห็นว่าเฮ้ยนักเป็นนักมวยเนี่ยร่างกายต้องเป็นแบบนี้หุ่นต้องฟิตแบบนี้ต้องมีการฟิตซ้อมอยู่ตลอดนั่นคือพื้นฐานวินัยของนักมวยพี่เขายังเป็นไอดอลของผมในเรื่องการฟิตซ้อมในเรื่องการมีวินัยเลยนั่นคือทำให้ผมรู้สึกดีมากๆในการขึ้นขึ้นชกกับพี่เสือแบล็คครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของกติกาหรือเปล่าฮะที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าได้เปรียบเพราะว่าต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่ง
อันนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยเพราะว่าถ้าถามว่าได้เปรียบไหมคิกบ็อกซิ่ง ถ้าลองวิเคราะห์กันจริงๆผมว่า ความได้เปรียบก็ ผมจะได้เปรียบตรงไหนผมก็ยังไม่รู้เพราะพี่เขาก็ประสบการณ์มากกว่าผม ประสบการณ์ในการชกพี่เขาก็เคยชกคิกบ็อกซิ่งมาหนึ่งครั้งยิ่งพี่เขาเคยชก ONE มากกว่าผมด้วยมากี่ครั้ง มากกว่าผมเยอะเลยผมแค่ชกครั้งที่สองเองผมไปลองพี่เขาเยอะมากๆผมยังห่างกับพี่เขาเยอะมากๆแต่สิ่งที่ผมมีนั่นคืออ่าการเตรียมตัวขึ้นไปสู้ผมคิดว่าผมเตรียมตัวไปดีที่สุดในชีวิตของผมผมคิดว่าผมเตรียมตัวไปละเอียดที่สุดในชีวิตของผมแพ้ชนะผมก็ต้องนำมาปรับและพัฒนากัน
ครับเรื่องน้ำหนักของเราบ้างฮะร้อยสี่สิบปอนด์นี่เป็นน้ำหนักที่คุมเยอะไหมหรือว่ายังไม่เต็มเวทยังไงดีฮะ
ไฟที่แล้วถ้าถ้าถามว่าคุมเยอะไหมไฟนี้คุมน้อยกว่าไฟที่แล้วเพราะว่าไฟที่แล้วผมไม่ได้ชกนาน ผมไม่ได้ชกนานก่อนชกเดือนหนึ่งเอ่อเดือนครึ่งก่อนชกเดือนครึ่งผมยังน้ำหนักเกินอยู่สิบห้าโล เที่ยวที่แล้วครับผมผมยังน้ำหนักเกินอยู่สิบห้าโลซึ่งทำให้เราเนี่ย ต้องอดอาหารต้องกดแบบคุมอาหารหนักมากๆแต่ว่าเราผ่านมาได้เพราะเราเราเรามีคนรอบข้างที่ดีมีมีครอบครัวที่คอย support มีคนที่คอยอยู่ข้างหลังมีภรรยามีพ่อแม่มีพี่น้องที่คอยผลักดันเราซึ่งมันทำให้เราเนี่ย มีแรงสู้ต่อมันเลยทำให้เราได้ได้ได้ทำได้สำเร็จครับ
เราคิดว่าน้ำหนักที่เราจะยืนระยะในวันเนี่ยคิดว่าพิกัดสักร้อยสามห้าไปไหมมึงจู
ผม ผมว่าถ้ามีเวลาให้ผมได้เตรียมตัวร้อยสามสิบห้าผมทำได้ ถ้าสมมติผมรู้ไฟชกก่อนสามเดือนผมทำได้แต่ถ้าถ้าถ้าผมระยะเวลาสั้นๆผมก็อาจจะเหนื่อย อาจจะบีบผมแต่ถ้ามีระยะเวลาให้ผมผมคิดว่าผมทำได้ครับ
ทางครับ
แต่ถ้าอย่างนั้นถ้าจะเลือกระหว่างร้อยร้อยสามสิบห้ากับร้อยสี่ห้าจูเลือกพิกัดไหนครับ
เอาจริงๆผมก็อย่างที่ว่าครับผมไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยถ้าจังหวะไหนมันเหมาะกับผมผมก็คงต้องเลือกเวทนั้นแน่นอนครับผม
อ่ะทางค่ายลูกทรายกองดินก็อัปเดตการฟิตซ้อมมีภาพ บางถังบางล็อตแล้วก็บางยา สามคนนี้ทำอะไรกับตัวเราบ้างในแต่ละวันเนี่ย
ก็หนึ่งเลยบางยาบางล็อตนี่ก็คอยจับเป้าและสอนเทคนิค และคอยสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราคอยสั่งคอยสอนเป็นอบรมหนึ่งเป็นพี่ด้วยสองเป็นเทรนเนอร์ด้วยเลยทำให้เราเนี่ยปลดล็อกศักยภาพในการใช้ชีวิตด้วยไม่ใช่แค่ผมต้องเรียนรู้ในการออกอาวุธอย่างเดียวผมต้องเรียนรู้ในการป้องกันชีวิตของผมเหมือนกันหนึ่งเลยผมจะต้องไป ไปออกห่างจากเพื่อนที่มีอบายมุขผมต้องออกนอกกรอบคือผมมีพี่ๆคอยตบคอยตีให้เข้ามาอยู่ในเส้นทางนั่นคือสิ่งที่ผมได้เปรียบมากๆเลยผมมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เพราะตัวผมเองผมคิดว่าคนรอบข้างผมดีผมมีองค์ประกอบที่ดีมันเลยทำให้ผมมาถึงจุดนี้ได้แต่ถามว่าจุดนี้สำเร็จแล้วเหรอผมยังไม่ได้สำเร็จครับมันแค่เริ่มต้น
แล้วบางอดำอ่ะแล้วถังเนี่ย
บางอาดัมก็คอยวางแผนกลยุทธ์ในการขึ้นชก ผมอาจจะพูดยังไงดีผมรู้สึกค่อนข้างค่อนข้างรู้สึกดีนะผมผมว่าผม สภาพแวดล้อมผมมันองค์ประกอบมันครบหมดทุกอย่างมีเพียงแต่ตัวผมว่าจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเอง
อืมเราเห็นแสงอาทิตย์ต่อยในวันสองครั้งคือคิกบ็อกซิ่งทั้งสองไฟเลยมีโอกาสไหมครับว่าถ้าเราจะไปต่อยกติกามวยไทยบ้าง
ผมคิดว่าก็ต้องรอติดตามชมครับเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อยู่ที่จังหวะแล้วก็อยู่ที่บอสด้วยว่าจะเป็นยังไงครับเพราะว่า เรามีหน้าที่ซ้อมมีหน้าที่ชกบอสเสนออะไรมาเราก็มีหน้าที่ทำตามหมายถึงว่ามอบหน้าที่มอบหมายให้เราได้ชกคิกบ็อกซิ่งมวยไทยสากลอะไรก็ตาม ผมก็มีหน้าที่ทำให้มันเต็มที่เท่านั้นเองครับผม
เอ่อจูช่วยบอกกับเราหน่อยครับว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเกมมันจะจบยังไงครับ
ผมคิดว่า เกมบนเวที มันออกไปได้ทุกหน้าเลยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าในวันนั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยผมกับพี่เสือแบล็คเนี่ย ใครวางแผนมาดีกว่าใครเตรียมตัวมาดีกว่า คนที่จะจบเกมนั้นได้จะเป็นผู้ชนะในเกมนั้นได้ผมคิดว่าคือคนที่เตรียมตัวมาดีที่สุดจะได้รับชัยชนะในวันนั้นไปแต่ผมคิดว่าเกมที่จะออกมาเนี่ยดุเดือดมันแน่นอนบางครั้งเกมในวันนั้นอาจจะไม่ครบยกบางครั้งเกมในวันนั้นอาจจะครบยกแต่ครบรสทั้งความทั้งความมันเลยผมคิดว่ามันออกมาได้ทุกหน้าเลยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไฟล์นี้มีแต่ได้กับได้ครับทั้งทั้งผมทั้งพี่เสือแบล็คครับผมคิดว่าเราต่อยออกมาดีแน่นอนสมแฟนมวยแน่นอนครับผม
โอเคครับฝากอะไรถึงแฟนๆครับที่รอชมรอเชียร์ครับ
ครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ฝากเพื่อนๆครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแสงอาทิตย์ลูกทรายดินครับผมผมก็เพิ่งมาชกครั้งที่สองของ ONE Championship นะครับก็ผม สิ่งเดียวที่ผมมีครับผมอาจจะไม่ได้มีเหมือนนักมวยคนอื่นผมอาจจะไม่ได้แบบ ผมอาจจะไม่ได้มีความสามารถหรือชกมานานเหมือนคนอื่นอย่างเงี้ยครับผมก็เพิ่งเวทตัวเองจากมวยสากลกลับมาชกมวยไทยแต่ผมก็เคยชกมวยไทยแค่เพิ่งกลับมาทำตัวเองให้ดีขึ้นผมผมคิดว่าณต่อจากนี้ไปครับอยากให้แฟนมวยทุกคนครับคอยเป็นกำลังใจผม ยังอยู่ห่างๆก็ได้แต่ว่าก็คอยดูผมเติบโตไปเรื่อยๆครับผมจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองผมสัญญาแน่นอนครับผมจะไม่อยู่กับที่ผมจะไม่ใช่แสงอาทิตย์คนเดิมคือผมจะต้องเป็นแสงอาทิตย์ที่ดีขึ้นเป็นนักมวยที่เก่งขึ้นเพื่อไปถึงเป้าหมายเข็มขัดแชมป์โลกผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเป็นวันไหนแต่ผมจะต้องเป็นแชมป์โลกแน่นอนครับผม
ครับผมโชคดีขอบคุณครับบางจู